กราบเรียนท่านดรจิรายุ อิสรางกูล ณ อยุธยา ท่านผู้อำนวยการสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ท่านผู้บริหารโครงการวิจัยเศรษฐกิจพอเพียง ท่านผู้จัดการและผู้บริหารจากมูลนิธิสยามกัมมาจล ตลอดจนท่านผู้บริหารสถานศึกษา คุณครูอาจารย์ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดรชินภัทรภูมิรัตน์ ได้มอบให้กระผมมาทำหน้าที่ ร่วมเป็นเกียรติในการจัดกิจกรรมสำคัญในวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มาเพื่อทำหน้าที่ในการยืนยันว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมที่จะร่วมแรงร่วมใจ ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา และพร้อมที่จะพัฒนาสถานศึกษา ให้ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการบริหารจัดการ และการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ผมขออนุญาตเรียนที่ประชุมว่า คณะอนุกรรมการติดตามการปฏิรูปการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ได้มีการให้ข้อเสนอแนวทางในการปฏิรูปการศึกษาไว้หลายเรื่อง แต่เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือ ให้ทุกหน่วยงานทุกสถานศึกษาในกระทรวงศึกษาธิการ ได้นำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นส่วนหนึ่งของจุดเน้นในการปฏิรูปการศึกษา เพราะฉะนั้นอยากจะเรียนยืนยันกับทุกท่านในที่นี้ว่า กระทรวงศึกษาธิการ ได้พัฒนาสถานศึกษาในทุกระดับ ทั้งการศึกษาในระดับขั้นพื้นฐาน อาชีวศึกษา อุดมศึกษา รวมไปถึงการศึกษาเอกชนและการศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัย ให้ใช้หลักการและวิธีคิดในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางและเป็นจุดเน้นในการดำเนินการทั้งสิ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเอง มุ่งมั่นที่จะทุ่มเทพละกำลังในการร่วมกันแสวงหาความร่วมมือจากทุกส่วน ในการนำเอาหลักการเศรษฐกิจพอเพียงเข้าเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการศึกษาของเรา ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มูลนิธิสยามกัมมาจล โครงการวิจัยเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ตกลงร่วมกันเป็นภาคี และลงนามในความร่วมมือ ในการพัฒนาส่งเสริมให้เกิดศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาขึ้น โดยมองไปที่ปลายทางว่าศูนย์ที่เกิดขึ้นนี้ จะต้องเป็นสถานศึกษาที่สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักคิด เป็นหลักความรู้ และเป็นหลักปฏิบัติอย่างน้อยในสี่ด้าน นั่นคือด้านบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการกำหนดหลักสูตรการเรียนการสอน ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และด้านการพัฒนาบุคลากร ให้สามารถน้อมนำไปสู่วิถีปฏิบัติได้อย่างแท้จริง ศูนย์เหล่านี้จะเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้และเป็นแหล่งศึกษาดูงานของสถานศึกษาทั่วไป รวมทั้งชุมชนท้องถิ่นที่มีความสนใจ ในเรื่องของการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้มีโอกาสได้เรียนรู้ และวันนี้ผลได้ปรากฏเป็นรูปธรรมนั่นคือศูนย์จำนวน สิบสาม แห่ง ซึ่งกระจายอยู่ทุกภูมิภาค ได้รับการคัดเลือกและพิจารณาเข้ารับรางวัลในครั้งนี้ นอกจากนี้คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับมูลนิธิสยามกัมมาจลและโครงการวิจัย เศรษฐกิจพอเพียงได้มีเป้าหมายสำคัญที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้มีการประเมินศูนย์ต่อเนื่องเพื่อเราจะได้มีศูนย์ การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอีก แปดสิบสี่ แห่งเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษา เราเชื่อมั่นว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่พระองค์ได้พระราชทานแก่พระสงฆ์นิกรของพระองค์ จะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของพวกเราทุกคน ขอเรียนว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง และมุ่งมั่นที่จะนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกำหนดไว้ในหลักสูตรแกนกลาง ของการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งทุกสถานศึกษาจะต้องนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน เรามุ่งที่จะได้กำหนดให้เป็นจุดเน้นของยุทธศาสตร์การปฏิรูปการศึกษา โดยหนึ่งในจุดเน้นที่ว่านั้นก็คือ ให้นักเรียนอยู่อย่างพอเพียง โดยกำหนดเป้าหมายว่า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กระทรวงศึกษาจะพยายามผลักดันให้เกิดสถานศึกษาพอเพียงขึ้น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โรง จากเดิมซึ่งมีสถานศึกษาพอเพียงอยู่แล้ว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพราะเรามีความเชื่อมั่นว่าการขยายตัวในลักษณะของการเป็นเครือข่ายจากหนึ่งโรงเรียนไปยังสิบโรงเรียนใกล้เคียง น่าจะเป็นแนวทางและยุทธศาสตร์ที่ทำได้ภายในเวลาที่กำหนด และเชื่อมั่นว่าจากภาคีการขับเคลื่อนซึ่งได้มีส่วนร่วมในการดำเนินการ การมีศูนย์เครือข่ายและศูนย์การเรียนรู้ แปดสิบสี่ แห่งเป็นแกนนำ รวมทั้งจะมีศูนย์ครบทุกสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน สองร้อยยี่สิบห้า เขตในปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก น่าจะมีส่วนช่วยทำให้นโยบายในเรื่องนี้ประสบความสำเร็จ ผมขอขอบพระคุณมูลนิธิสยามกัมมาจล โครงการวิจัยเศรษฐกิจพอเพียงสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านดอกเตอร์ปริยนุชพิบูลสราวุธกับคณะ ซึ่งได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจสติปัญญา แสวงหาความร่วมมือเพื่อการดำเนินงาน ให้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ และมุ่งมั่นที่จะให้การขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาประสบความสำเร็จ ผมเชื่อมั่นว่าในช่วง ห้า ปี หก ปีที่ผ่านมานี้ ทุกคนในกระทรวงศึกษาธิการรู้จัก ดอกเตอร์ ปริยนุชพิบูลสราวุธและคณะดี และเราเชื่อมั่นว่าท่านคือกัลยาณมิตรที่จะช่วยทำให้เราทำกิจกรรมนี้ได้ประสบความสำเร็จ ผมหวังว่าศูนย์ต่างๆซึ่งกำลังจะต้องพัฒนาตัวเองให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ในอนาคตจะได้เตรียมความพร้อมเพื่อรับการประเมินจากคณะกรรมการ และ ขอให้โครงการ วิจัยเศรษฐกิจพอเพียงได้กรุณาให้ความรู้แก่พวกเราในการพัฒนาสิ่งเหล่านี้ให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในอนาคต ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมเชื่อมั่นว่าพวกเราโชคดี เราโชคดีอย่างน้อยสามเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง เราโชคดีที่ได้มีโอกาสเกิดขึ้นมาได้มีโอกาสเกิดมาในยุคสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน เราโชคดีที่ได้มีโอกาสเกิดมาภายใต้พระบรมโพธิสมภาร ของพระมหากษัตริย์ไทย เราโชคดีที่ได้มีโอกาสได้อยู่ภายใต้แผ่นดินอันร่มเย็นเป็นสุขซึ่งพระองค์ได้ปกครองด้วยทศพิธราชธรรม ประการที่สองครับเราโชคดียิ่งกว่านั้น นั่นคือ เมื่อเรามองกลับมาอีกร้อยปี พันปีหรือหมื่นปีข้างหน้า เราได้เกิดมาในยุคสมัยที่พระองค์ได้พระราชทาน ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับประชาชนชาวไทย ความเจริญก้าวหน้าของบ้านเมือง ในเชิงวัตถุในเชิงของ การเกษตรการอุตสาหกรรมการค้า หรืออื่นๆไม่มีความสำคัญเท่ากับการให้หลักคิด ให้หลักปรัชญาในการดำเนินชีวิตของประชาชน และผมเชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นหลักของประเทศไทยในการพัฒนาต่อไป ในอนาคต และประการที่สาม เรายิ่งโชคดีไปกว่านั้น เราไม่ได้มีโอกาสเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพียงแค่อย่างเดียวแต่เราที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้และผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้มีโอกาสร่วมขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี้ด้วย ผมถือว่าเป็นบทบาทและภาระอันสำคัญ ที่เราโชคดีได้มีโอกาสร่วมรับภารกิจนี้ ผมขอชื่นชมทุกท่านขอแสดงความยินดี และผมขอให้ทุกท่านได้ร่วมกันทำงานนี้อย่างมีความสุข ผมเชื่อมั่นว่าอำนาจคุณความดีและความตั้งใจ ที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันทำกิจกรรมในครั้งนี้ จะได้ดลบันดาลเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทำงานด้วยความ สำเร็จและประสบสิ่งที่มุ่งหวังตามที่ได้ตั้งใจไว้ ขอให้ทุกท่าน ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ มีโอกาสเรียนรู้และเมื่อเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนา ขอให้ นำความรู้เหล่านี้ ไปใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาของท่าน ขอให้เดินทางกลับด้วยความปลอดภัย และมีความสุขสำเร็จในการทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองตามหน้าที่ของเราต่อไปขอบพระคุณครับ